กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมครับ Yimwan ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วครับผม ไม่ไปเกมไหนเลยตรูอยู่แต่เกมเดิมๆก็นะ ช่วงนี้ก็อาจจะลง Genshin Impact มากไปหน่อย คนดูอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ผมก็ต้องขอโทษในส่วนนี้ด้วย แต่ด้วยความที่ผมนั้นอยู่ในช่วงการซ่อมตัว ID เพื่อให้ตัว ID ของผมกลับมาดีขึ้น ถึงมันจะเป็นการซ่อมทีมแค่ทีมเดียวก็ตาม แต่ว่ามันก็ผู้เข้ามาต้องเข้าใจนะว่าผมก็
こんな風に暇をもてあそぶことになるとは、
ต้องการทำให้แบบทีม Hu Tao ของผมมันเป็นทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
笑えるな。
ในตอนนี้ ผมเลย ยังจะอยู่ช่วงนี้ไปพักใหญ่ๆ ไม่ยิงก็ไม่พักใหญ่เดี๋ยวอีกสักพักคงอาจจะต้องลงเกมอื่นด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคนดูอาจจะเบื่อผมที่แบบเอาแต่ลงเกม Genshin เพราะผมเองก็ไม่สามารถทราบได้ว่าผู้ชมที่เข้ามาดูหรือติดตามผมเนี่ยเขาชอบดูคลิปเกมหรือชอบดูอะไรกันแน่ บางคนอาจจะชอบเพราะว่า LL คนอาจจะชอบเพราะ Overwatch คนอาจจะชอบเพราะ Sea of Thieves หรือบางคนอาจจะชอบเพราะว่า Genshin หรืออาจจะไม่ได้ชอบแต่แค่อาจจะ ติดใจหรืออาจจะแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งในตัวช่องของผม หรือตัวผมผมก็ไม่สามารถทราบได้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ช่วงนี้อาจจะลงแต่ Genshin จริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ หมกมุ่นอยู่กับการทำ ID ให้มันกลับมาดีขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวันเลยนะผมไม่ได้แตะเกมอื่นนะครับ ผมนั่งอยู่หน้า Genshin ตั้งแต่เวลาประมาณ8ไม่8ดิน่าจะประมาณ9โมงนิดๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ9โมงนิดๆ จนถึงตอนเวลาประมาณนี้แหละครับ ดึกๆเลย ผมอยู่กับ Genshin ทั้งวันเลย ผมแทบไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย อย่างมากก็แค่นั่งพักไปดู YouTube ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ครับ กินข้าว อาบน้ำประมาณนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก หลักก็คืออยู่กับ Genshin จริงครับ ผมแทบไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย อาจจะมีแวะไปฟาร์มเกม Arknights ที่ ตอนนี้ก็ทรัพยากรในดีหมดแต่ช่างหัวมันเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกัน ก็นั่นแหละครับ ผมไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยจริงๆ จึงไม่ได้อัดคลิปเกมอื่นอย่าง Overwatch หรือ L เลย ก็เลยเป็นคลิป Genshin ซะส่วนใหญ่ต้องขออภัยจริงๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำคลิป เกี่ยวกับเกมอื่นออกมาอย่างแน่นอน อาจจะเป็น Overwatch หรือ LL ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผมจะเล่นเกมไหนเป็นเกมต่อไป แต่ว่าผมขอสัญญาว่าผมจะไม่ได้ลง Genshin อย่างเดียวแน่นอน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับว่า
荒野にさまよう魂、我を傷つけられると思うな。
คนที่เข้ามาดูคลิปของผมส่วนใหญ่นั้นไม่ใช่ผู้ติดตามของผมครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามผม ที่ผ่านเข้ามาดู ซึ่งหากคุณเป็นคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ดีสุดเท่าที่เป็นไปได้ ถ้ามีปัญหาหรืออยากติชมอะไร สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอครับ และผมก็ชอบอ่านคอมเมนต์ด้วยครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจมีไฟในการทำคลิปต่อครับ ยอดไลค์ก็อาจจะมีส่วน แต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะมันคือ การคอมเมนต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ทางที่ดีหรือทางที่แย่ แต่ว่าก็อย่าด่ากันแรงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมก็อยากให้คนอื่นติชมว่าผมควรทำคลิปออกมาประมาณไหน หรือแบบ Genshin หรือเกมนู้นเกมนี้ผมควรแบบพัฒนาตัวเองในด้านไหนๆบ้าง ผมพร้อมที่จะรับฟังคำชี้แนะของทุกคนแล้วนำมาปรับใช้ครับ
嫌なことを思い出してしまった。
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ See you again next time แล้วเจอกัน บ๊ายบาย เกลือแดกเกลือเลยวัยรุ่น
ไอ้เงี้ย
อย่าเกลือเลยกูไหวแล้วครับพี่น้อง
ว่า
ผมเคยอ่านแต่มังงะ
แม่งเหมือน
Spy Family
เรียกว่าไงวะ พอมันได้ข้อมูลมาจากรูปภาพอะไรเสร็จสรรพแม่งแปลออกมาเป็นรหัสใช่ป่ะ
พูดอะไร
Nope.
ไม่มี
แย่ว่ะ
ว้า
ไม่รู้ว่า
ไม่มี
Nope.
ในที่สุด Hu Tao ก็ skill E10 แล้วโว้ย เหนื่อย